โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมนี่สู่เกม Line Rangers นะครับผม เมื่อวานก็มีธุระเก็บมาตี อ่า Guild War ไม่ทันนะครับผมมาทันในจังสามสิบนาทีสุดท้ายพอดี
I love warm hugs.
อ่ะ กดตัวลูกตา อืม คืออ้าว คือวันเนี้ยผมจะมาสุ่มกาชานะครับผม เออ คือสองโอ้โหเพิ่มโอกาสมันหมดไปแล้วอ่ะ น่าเสียดายเนาะไม่เป็นไร เราสุ่มวันนี้ก็ได้นะครับคือสองจิตสองใจมานานแล้วว่าจะสุ่มดีไหมนะครับผมก็ เลยตัดสินใจว่าสุ่มดีกว่าคือตัวเนี้ย คือผมอยากได้ตัวเนี้ยคือถามว่าผมมีเจ็ตแสงอยู่แล้วเจ็ตแสงก็โหดนะก็ยังโหดอยู่แต่ก็อยากได้ตัวนี้มาเก็บไว้ก่อนถามว่าได้ใช้ไหมอันนี้ก็ต้องไปดูที นะครับมันมีฟื้นฟูแร่ธาตุนะครับผม ตัดแร่นะครับผม ขัดขวางการแล้วก็เพิ่มแร่อีกนะครับผมนี่ คือสองคอมโบในตัวเดียวที่ผมชอบอ่ะสามเลยซ้ำอ่ะโอ้โหแบบ คือถ้าเกิดว่า ผมไม่สุ่มก็ไม่ได้นะครับสองจิตสองใจมานานมากเพราะฉะนั้น let's go เริ่มได้ คือไม่มีสูตรแล้วเราสุ่มกันไปแบบเร็วๆนะเพราะผมมี ค่อนข้างจะมีหลายตัวเหมือนกันนะ เดี๋ยวสามตัวแรกเราจะค่อยๆสุ่มกันไปก่อนนะครับผม อือหือเปิดมาตัวแรกได้มาเลยเนี่ยก็คือแบบว่าจบคลิปอย่างไวเลย แบบ เปิดมาตัวแรกโป๊ะบ้าอะไรเงี้ยโอ้โหจบคลิปอย่างไวนะแต่เมื่อกี้ก็ แอบแอบในใจนิดๆนะผม ไซมอนนะครับผมรู้สึกว่าจะมีคนเจอไซมอนนะแล้วก็แบบ รู้สึกจะบ่นใหญ่เลยนะน่าจะเป็นพี่อาร์ตป่ะเออ ใช่ผมเรียกชื่อเขาถูกใช่ป่ะ <coughs> โอ้โหสเลดแซลลี่นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวตัดแร่ตัวหนึ่งเลยนะแล้วเป็นธาตุไม้ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าโอ้ได้ได้ได้ตัวนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นได้ไม่ได้อย่างนั้นก็ได้แล้วนะครับผม อาจจะสุ่มอีกสักเจ็ดสิบเพชรนะเจ็ดสิบเจ็ดสิบตั๋วหรือร้อยยี่สิบตั๋ว อะไรประมาณนี้จะเหลือไหมสักห้าสิบตั๋วมั้งไม่เหลือมั้งหรือเหลือนี่แหละ อือหือผู้สวมผ้าปิดตานะครับผม มาต่อต่อ โอ้โห บาวเทพประยุทธ์ อืม ไม่ได้เลยคนนี้ไม่ได้เลย ฮิเมะนะครับผม คือตอนนี้มันจะช้าไปแล้วนะครับผม หัวขโมยหัวขโมยก็มาว่ะ หัวขโมยก็มา แต่ยังก็ต้องสุ่มให้ได้อะเพราะผมอยากผมผมอยากได้ ผมอยากแวมไพร์เจม เจมชื่อชื่อเดียวกับผมเลยนะเจมอะ ได้ได้มาแล้วนะสเลดแซลลี่นะครับผม ผมอยากได้ Boss ผู้กำกับอะ โอ้โหเมอรี่เมอรี่เมอรี่มันทำไมขออีกสองตัวที่ ที่เราจะไม่กดข้ามนะผมอีกสองตัว โอ้ย โอ้โห คือตัวที่เราอยากได้ไม่ใช่ตัวนี้คือถ้าหมดถ้าพ้นถ้าพ้นเดือนนี้ไปนะผมสามารถที่จะปั้นแม็กได้หนึ่งตัวนะครับผมเออ ปั้นแม็กได้หนึ่งตัว <coughs> พร้อมกับ ผมเดือนหน้าผมก็สามารถปั้นเก้าดาวแม็กได้หนึ่งตัวนะครับผมอ้าวคิดดูดิ หนึ่งสองสามไปเลยครับผม ก็คือเพราะเดือนนี้กบม่วงผมจะครบยี่สิบตัวนะครับผมเดือนหน้า ผมก็จะ ปั้นแม็ก ธาตุแสงมืดได้หนึ่งตัวนะครับผม ผมก็คิดว่าจะปั้นเก้าดาวเนี่ยอาจจะเป็นธาตุแสงมืดก็ได้นะครับผมนั่นก็คืออาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับผมคือเจสแสงมันยังดีไหมมันยังดีอยู่นะ มันมีข้อเสียตรงที่ว่า skill มันไม่ค่อยแม่นเฉยๆแต่ว่าอย่างอื่นมันดีหมดนะครับผม skill แรงนะครับผม buff โอเคเลยนะครับผม แต่ว่า combo มันไม่ค่อยจะ มันไม่ค่อยตรงสายที่ผมอยากเล่นนะผมเล่น combo เพิ่มแร่กับหนืดนะ กับหนืดกับขัดขวางแร่นะหนืดแร่ตัดแร่อะไรที่เขาว่ากันนะเออ ตัดแร่กับเพิ่มแร่ที่ผมใช้นะครับผม ที่ผมใช้ combo นี้นะ โอ้ยไม่เจอเลยจริงๆกับพี่ ไม่มั้ง โอ้โห โอ้โหบอล แซนลี่ไอตัวนี้ผมจะไปปั้น โอ้โห ตัวนี้ผมหวยหามานานเหมือนกันนะ ในสุดก็เจอสักที คือผมมีตัวมันไงก็คือเอาไว้ตั้นปั้นเป็น พีร้อยไงแต่ก็ตัวนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ละ เฮ้ย เฮ้ย ใจหายเลยตอนนี้ ใจหายจริงๆนะเฮ้ยมันจะไม่ได้จริงๆเหรอหรือว่าเราได้สเลดแซลลี่มาแล้วมันก็เลยแบบว่า ไม่ให้เราแล้วหรือเปล่า ไม่นะไม่นะไม่นะ โอ้ย งั้นผมก็สุ่มหมดตัวนี่เลยยังไงผมก็ต้องได้ให้ได้อะเออ มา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  โอ้ย เกินไป เกินไปจริงๆ <coughs> เกินไปมากเกินไปมาก โอ้โห แซลลี่ยุคหิน ไม่เอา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  โหใจแป้ววะเนี่ย ใจแป้วจริงๆนะ มันจำไม่ได้เลยอ่ะ ร้อยแปดสิบห้าตั๋ว เทพีตัวตัวนี้ถือว่าโหดเลยนะเมื่อก่อนอะตอนนี้ก็โหดอยู่นะถ้าเกิดว่าใครหยิบไปคอมโบก็ได้อยู่นะแต่ไม่ไม่ค่อยเห็นละนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เริ่มเล่นเกมแรกๆก็เจอตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้ได้นะทดแทนกันได้เลย ตัว โอ้โหจะร้องไห้เว้ย ไม่เคยผมไม่เคยคิดจะได้ตัวที่ตัวเองอยากได้นะ จริงๆ โอ้โหประธาน ประธาน เอ ไอ เอ ล่ะ ไม่นะไม่นะต่อยไม่นะต่อย โอ้โหแซลลี่เล่นน้ำท่าน เล่นน้ำโคนี่เล่นน้ำเออเล่นน้ำโคนี่อะไรนั่นแหละ ขอร้องละนะโมตัสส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 ะ เอ้ย เอาดิเอาดิวะ อังกับมันดิวะ โอ้โห ร้องไห้จริงๆด้วย โอ้ จะร้องไห้ ไม่นะ มันต้องได้สิทุกคนโอ้โหตัวสุดท้ายแล้ว ใช้สูตรซะหน่อย เผื่อได้ นี่โอ้โหไม่ได้นับด้วยว่าเท่าไหร่ อะไร ผมโอ้โหผม หลับตาเลยหลับตา โอ้โหผมจะเอามาคอมโบไม่ได้จริงๆเนี่ย เอามาทำเหี้ย ขออภัยครับผม โอ้ย โอ้โหบอส โอ้โห ผมอยากได้จริงๆทุกคนคอมโบมัน คอมโบชิงแร่ตัดแร่โอ้โหอยากได้อะ อื้อหือ โอ้โหได้หน่อย โอกาสได้ช่างน้อยนิดจริงๆ ตอนที่เขามีเพิ่มโอกาสก็ไม่มาสุ่มนะเจมส์ โคตรเสียใจเลยทุกคน คืออยากได้จริงๆนะเนี่ย เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะ <laughs> เดี๋ยวผมจะสุ่มวันนี้อีกสักครั้งแล้วกันนะครับผม เผื่อมันจะได้นะ คืออยากได้จริงๆอะ แต่ก็ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้เยอะนะ นิดเดียวพอ นิดเดียวพอ เออเพจมันเก็บยาก อือหือ โอ้ครูฝึกอะไรเนี่ย ครูฝึกทหาร โอ้โห อยากจะร้องไห้ว่ะทุกคน กดไม่ได้ก็ไม่ได้ เอาไปกดใส่ก็ตายอีก ไม่ได้ ก็คือไม่ได้ก็คือไม่ได้อะ โอ้โห โอ้โห ดูขนาดสุ่มเนี่ยมันยังได้อย่างนี้เลยอะ อะไรครับเนี่ย พอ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  พอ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  เลิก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 ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็บายเลย บายครับทุกคน วันนี้ผมอารมณ์อารมณ์แปรปรวนมาก แต่เอ้ย แต่ก็ได้มาตัวหนึ่งนี่ ใช่ไหมล่ะ ได้ทัดไม้มาใช่ไหม เป็นตัวตัดแร่เหมือนกันนะครับผม ปั้นเป็น ปั้นเป็นอะไรนะ ปั้น ปั้นเป็นเก้าดาวก็ได้นะครับผม เออ ดูดิ ปั้นเป็นเก้าดาวก็ได้ อยู่ไหนวะ ปั้นเป็นเก้าดาวได้อยู่นะครับผม แต่ตัวมัน ตัวมันเท่าไหร่เนี่ย สร้างบาเรียในพื้นที่สี่มีฟื้นฟูพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกทัก ผลลัพธ์ด้านลบ แบบต่อเนื่องของพรรคพวกนะครับผม ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับผม ไอตัวนั้นมันทำให้ศัตรูชะงัก ไอ้บอสตัวนั้นนะมันแบบยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูที่สอง skill เลยนะ โอ้โห โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผม ร้อยแปดสิบห้าตัวไม่ได้เลย ได้ เอ้ย ไม่ได้ก็ไม่ได้ โอเค บ๊ายบาย